Z T V.
วอลโว่ คาร์ ประเทศไทยจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้สัมผัสสมรรถนะรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบรุ่นใหม่ล่าสุด Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country ยนตรกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้ชีวิตคนเมืองเต็มไปด้วยพลังและสีสันพร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมก้าวไปข้างหน้า Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการเดินทางได้อย่างมั่นใจ พร้อมยกระดับดีไซน์ให้มีมิติและส่งพลังยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนผ่านหลากหลายสภาพถนนได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเจอสภาพถนนเปียกลื่นจากฝน หรือพื้นผิวที่ไม่แน่นอนเมื่อต้องออกนอกเมือง ก็พร้อมมอบสมรรถนะที่มั่นใจและส่งพลังในทุกการขับขี่ มอบทุกฟังก์ชันการใช้งานที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ครบเครื่องและปลอดภัยในแบบฉบับ Volvo
งานในวันนี้เองเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสสมรรถนะได้สัมผัสกับตัวรถการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันพอมาเป็น เอส ยู วี ที่ได้รับการเสริมสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของช่วงล่างก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้น
Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country เป็นมากกว่ายานพาหนะ เพราะนี่คือรถที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เชื่อมโยงทุกจังหวะชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สัมผัสคันจริงได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Volvo ทั่วประเทศค่ะ